อันนี้เรานั่งเรือข้ามฟากมาแล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ใช่ไหม
คนละ5 บาท
อ๋อยา
เข้าไหมคะ
เช่า
50 บาทปั่นได้ทั้งวันนะคะขากลับค่าเรือฟรีค่ะ
ได้ทั้งวันใช่ไหมครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรพี่โทรเบอร์ข้างบนนะคะ
ครับผม
เลือกได้เลยนะคะ เอ้ยเอาได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เราก็มาเช่าจักรยานก่อนนะครับ เท่าไหร่นะครับ
150 บาทค่ะ3,000เดี๋ยวขอบัตรประชาชนนะคนหนึ่ง
ใบขับขี่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะใบอะไรก็ได้
ขนาดนี้นะ
ครับ นี่ ปรับเบาะเรียบร้อย ได้จักรยานแล้ว
ลองปั่นเลยปั่นถนัดไหม โอ้ดีค่ะ
ไปซื้อน้ำเตรียมไว้ก่อน <laughs> ได้ แค่นี้เหรอ ไปตลาดก่อนหิวข้าว โบน้ำปลา ตอนนี้เราก็ได้จักรยานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มปั่นจักรยานกันไปนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่บางกระเจ้าครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำแล้วก็ไปคาเฟ่กันด้วยนะฮะ นี่วันนี้เรามากัน3คนนะครับ จริงๆร้านจักรยานก็มีเยอะมากเลยนะครับผมเลือกร้านไหนก็ได้นะครับ เว้ย ตอนนี้ก็คือหลงทางแล้วนะครับ ไกด์พาเราหลงทางก่อนนะ <laughs> เราจะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเขาบอกว่าให้เลี้ยวเข้ามาทางนี้เนาะ เมื่อกี้ก็คือเลยไปไกลมากนั่นไงตลาดใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม สุดทางนั่นคือตลาดหรือเปล่า จอดตรงนี้ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่ตลาดกัน เราจะไปหาของกินกันก่อนนะครับ จักรยานนะครับมาถึงตลาดนะก็จอดตรงนี้ได้นะครับ เก็บคันละ5 บาทนะฮะ เราจะมาดูกันว่าบรรยากาศตลาดน้ำเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับปกติเสาร์อาทิตย์คนเยอะซึ่งวันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะครับ คนเยอะมากเลย ตอนแรกนึกว่าไม่มีคน ตอนนี้ก็คือคนเยอะนะครับ อันนี้คือ รังผึ้ง ไงมีมาสั่งชิมเลย
มีวะคะตัวแทนค่ะ จาก
กลัว
A little bit นะ
อาริตันบิด ตัวแทนจากจังหวัดอะไรวะ
Taste it. เย้
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริง
มัน chewy นะ
อืม
And it's sweet. วันนี้เราออกมาจากตลาดแล้วนะครับ เมื่อกี้เราลองกิน รวงผึ้งกันนะครับ แต่ตอนนี้คือเบาะเราร้อนมากต้องเช็คก่อน เบาะจักรยานก็คือร้อนมากนะครับ
ก็คิดผิดเหรอ
นั่งได้นะ
ขี่ไม่ได้ นั่งได้ไหม ร้อนมาก
ที่ดากเราโดนแดด
ๆ สี
Oh my god. Oh my god.
Oh my god.
อ่า
โดนเบาะลง
อดทน
อดทนนะ
คนเท่านั้น
ต่อไปเราจะไปไหนครับคุณโบ
ไปบ้านทำทูบก่อนเนาะ
บ้านทูบหอมใช่ไหม
อ๋อ
โอเค เราไปบ้านทูบหอมกัน ไปครับ สถานีเช็คอิน นะพึ่ง เดี๋ยวเราจะปั่นเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม อ๋อ นี่คือธูป
โอ้
ว้าว อันนี้คือ
อันนี้มัดย้อมร้อนเย็น
อ๋อ
คือใส่สี ร้อนร้อนแบบนี้คือออกลาย
อ๋อ ก็คือมีสองแบบใช่ไหมครับ
เอาไปต้มใช่ไหมคะ
อันนู้นต้ม
ทำไหม
เอาไหมหรือว่า
อยากได้
อยากได้ใช่ไหม ผืนนี้เลยเหรอ
เอาผืนใหญ่อะครับ อยากทำผืนใหญ่ คือทำตรงนี้เลยใช่ไหมครับ Is wet? No ไม่เปียกครับ Yeah, just get the foggy.
ฉีดอ่ะ นี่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  อ่ะ ฉีดให้หมาดๆแบบเนี้ย
ตรงนี้ไม่เปียก
โอเค เดี๋ยวสีไม่ทั่ว
ตอนนี้เราจะทำผ้ามัดย้อมกันนะครับ
สะบัดสะบัดละกลาง ดูเอาหอยตัวเดียวใช่ไหม
เดี๋ยว
หอยตัวเดียวแบบไหนครับหอยตัวเดียว
หอยหอยตัวเดียวก็คือได้หอยใหญ่อย่างนี้เลย แต่ถ้าสองตัวก็
แบบนี้เหรอ
ได้สอง
แบบนี้
หรือว่า create
สองตัว
เองได้ปะ
เดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวยใช่ไหมอ๋อนี่คือแบบตัวเดียวใช่ไหม
เออ แบบตัวเดียวเนาะหรือ
นี่ก็สวยนะ
อ่ะจิ้มเลย
ตัวเดียว
หมุน
จิ้มตรงกลาง
ได้หมุนเลยหมุน
แล้วก็
หมุนตรงๆแล้วก็ทุบลง เวลาผ้าขึ้นเราก็ทุบลง หยุด ทีนี้เราใช้มือนะเราใช้มือนี้ จับแล้วก็หมุนไปตาม นี่เราต้องดึงนี่ด้วยดึงให้ตึงเพราะว่าให้เส้นเนี้ย เส้นได้สวยเห็นไหม ถ้าเราไปกองกองไว้มันก็เป็นก้อนไม่สวย
นี่นะนี่วัดฝีมือวิชาศิลปะกันเลย
จึงป่ะ
ครูศิลปะของเราต้องภูมิใจ
ยกกดแรงเดี๋ยวผ้าทะลุ ไม่ต้อง
ถ้ารู้แล้วหนึ่ง
มันบางมันบาง
มันบางมันจะอ่ะเสร็จแล้วปล่อยมือตะเกียบปล่อย
น่าจะได้น่าจะได้
น่าจะได้เสร็จนะ
A few moments later.
อ่ะลงเลยค่ะ
อายา
อายาค่ะ
ชมพู่อารยา
อันนี้ฟ้าม่วง อันนี้ขาวปล่อย ยังไงครับ เข้าใจค่ะ ยังไงคะ นี่
อ๋อ
นี่แล้วนี้เอาสีอะไรเอาสีม่วงสีม่วนสีม่วนนะ
ม่วนค่ะ ม่วนซื่น
แล้วก็อันนี้สีม่วนอันนี้ไม่ต้องโอเคค่ะโอเค ลง ขอบขอบขอบ
ครูศิลปะจะต้องภูมิใจในตัวเรา
ฮะ
หมดเลย
ใช่
นี่เสียใจที่สอนเรามา
A few moments later.
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเอานะครับ เดี๋ยวกลับมาเอา
พี่สีไหมครับ
เราจะไปไหนต่อโบ
ต่อไปเราจะไป ที่กันนะ ไป สวนศรีนครเขื่อนขัน
โอเค บาย
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาถึงสวนสาธารณะ สวนศรีนครเขื่อนขันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างโบ
โอ้ my god so far.
เป็นยังไงบ้างมีวัดสั่ง
เหนื่อย ทำไมไกลจังเลย
ก็คือไม่ไหวแล้วนะครับ ขอพักก่อน
ตายตาย
ใกล้ตาย ใกล้ตาย
ใกล้แล้ว
ปั่นมาไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ว่าบอกว่า 20 นาที คือขาปวด ใครจะมาปั่นต้องไปฟิตก่อน ต้องไปฟิตเนสทุกวันบอกเลย ไม่ก็เลือกท่าเรือที่มาอยู่แถวเนี้ยนะ
ใช่ใช่
เออ
วันนี้พักที่นี่ใช่ไหม ที่นี่นะ
ไม่กลับแล้วนะ
นอนที่นี่
ไม่ไปแล้ว Don't think about the way back นะ
ใช่
เออ เออเหนื่อยมาก อย่าลืมว่าเราต้องกลับไปเอาอีผ้ามัดย้อมเมื่อกี้อีกนะ ก็คือ
มันต้องมีทางอื่นดิ
ไม่มี ทางเดียว
เนี่ยทะลุออกซอย
ก็ระยะทางเท่ากัน
เนาะ
นอกจากจะทิ้งจักรยานไว้นี่แล้วก็นั่งเรือนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างคือกลับไปอ่ะเหนื่อยมากจริงๆ ใครจะมาก็คือต้องฟิตนะบอกไว้ก่อนถ้าสังขารไม่ไหวแบบเนี้ยก็คือยากบอกเลย โอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่าสวยสมราคาที่เราปั่นมาหรือเปล่า และนี่คือหอดูนกนะครับ เป็นจุดที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะ ก็คือนอนบนสะพานข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปถ่ายจากข้างบน ลงมาข้างล่างนะฮะ ใครเห็นในรูปนะฮะ อันนี้คือการถ่ายรูปนะฮะ นอนอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่เรา ไม่ขึ้นนะฮะข้างบน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ขึ้นแล้ว เหนื่อย ไปดีกว่า ไปอีกจุดหนึ่งที่เขาชอบมากันก็คืออะไรนะสะพานใช่ไหมสะพานยาวๆ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานเขื่อนขันมะคานะครับ เป็นอีกหนึ่งสปอตนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเนาะนอกจากหอดูนกเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็จะมีสะพานอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือจบ การทัวร์สวนศรีนครเขื่อนขันธ์เรียบร้อยนะครับหลังจากไปที่ two spot ไปสองที่ก็เป็นสะพาน เมื่อกี้เนาะมักอะไรสักอย่าง แล้วก็หอดูนกที่คนชอบไปถ่ายรูปแล้วก็แบบแชร์กันในโซเชียลเนาะ นะครับ ตอนนี้เราก็แวะมาพักที่คาเฟ่ข้างในสวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะกลับไปเอาผ้ามัดย้อมของเรา แล้วก็เดินทางกลับจบทริปสำหรับบางกระเจ้านะครับโอเคตอนนี้ขอพักก่อนเหนื่อยมาก
A few moments later.
และนี่ก็คือ ผ้ามัดย้อมนะครับที่เราไปรับมาเมื่อกี้สักครู่นะครับ แล้วนั่นคือ เสื้อที่มีวอซังทำนะครับ สวย โชว์ซีโบโชว์ซี เย้ ลาย ก้นหอยพิศวง
อันนี้หอยใหญ่ปะ
เฮ้ยสวยอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ก็เรามาจบกันที่บ้านบางกอกทรีเฮาส์นะครับ เดี๋ยวเราจะ รับประทานอาหารกันที่นี่แล้วก็เดินทางกลับ กันนะครับ ขอจบคลิปบางกระเจ้าและเพื่อนชาวต่างชาติไว้ที่นี่นะครับบ๊ายบาย เหนื่อยไหม
ด้วย ง่วง
เหนื่อยเหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว
ตายตาย
ตายตาย
<laughs>